ต่อมาครับในข้อที่ 36 คราวนี้ในช่วง 10 ข้อหลังของชุดนี้ก็จะเป็นอัตนัยและข้อละ 9 คะแนน ความยากของมันก็คือตอนที่เราทำโจทย์เนี่ยเราต้องมีความแม่นยำในการทำโจทย์สูงมาก เพราะว่าไม่มีช้อยอะไรให้เดาเลย นะครับ ดังนั้นถ้าพลาดคือ 0 ถ้าได้คือ 9 นะครับ มีเส้นกั้นบางๆ ระหว่าง 0 กับ 9 นะครับ ถ้าเกิดเติมเลขหน่อยไปก็กลายเป็น 0 แล้วครับ <laughs> นะครับ มีแค่เส้นกั้นบางๆ ระหว่างแค่เลข 0 กับเลข 9 เท่านั้น ถ้าคุณทำผิดคุณก็ได้แค่ 0 ถ้าคุณทำถูกคุณก็เติมห่างมากลายเป็น 9 นะครับ เพราะฉะนั้น เรามาเริ่มกันในข้อที่ 36 ครับ เป็นโจทย์เกี่ยวกับเรื่องเซต เขาให้ตัวของ Universe มาตั้งแต่เลข 1 ถึงเลข 10 บลาบลาบลาเขียนไปเรื่อยครับปุ๊บแบบนี้ แล้วเขาก็ให้ว่า A intersect กับ B เนี่ย intersect หมายถึงเอาสิ่งที่เหมือนกันมาตอบนะครับ คือมีเลข 2 กับเลข 8 แล้วก็ A ลบ B เอาสิ่งที่ A มีแต่ B ไม่มี เอามา union กับ B ลบ A ออกมาได้กลายเป็น 1 3 4 แล้วก็ 5 แล้วก็ 9 แล้วก็ 10 แบบนี้ 1 3 4 5 9 10 แล้วเขาก็บอกต่ออีกว่า แต่ universe ถ้าลบกับ A แล้วเนี่ย มันจะเหลือ 3 5 6 7 นะ ดังนั้นเอาข้อมูลทุกตัวเนี่ยครับ เอามาใช้เกี่ยวกับเรื่องของการวาดแผนภาพเวนนอยเลอร์ สุดท้ายโจทย์ถามว่า ผลคูณคาร์เทเชียนของ A คูณ B เนี่ยได้เท่าไหร่นะครับ เราก็วาดแผนภาพเวนนอยเลอร์มาครับปึ๊บแบบนี้ แล้วเราก็มานั่งวิเคราะห์เลขกัน A B แล้วก็ Universe ที่แน่ๆ 2 8 อยู่ด้วยกันทั้งคู่แน่นอนครับ ดังนั้นไม่ต้องแปลกใจว่าทำไม A ลบ B union กับ B ลบ A แล้วไม่เจอ 2 กับ 8 เลย เพราะว่ามันโดนตัดทิ้ง A ลบ B ก็คือเอาแต่ A เพียวๆ B ลบ A ก็เอาแต่ B เพียวๆมา ดังนั้นไม่โดน 2 8 แน่นอน แต่ประเด็นของมันอยู่ตรงที่ว่า เอ๊ะทำไมขนาดมัน union กันแล้วเนี่ย ทำไมเราไม่เจอเลข 6 กับเลข 7 เลย ทั้งที่มัน union กันคือเอามารวมกันแล้วนะครับ นั่นก็คือหมายความว่าไอ้6กับ 7 เนี่ย มันไม่ได้อยู่ใน A กับ B ตั้งแต่แรกครับ มันอยู่ข้างนอก เหลือแค่ 3 กับ 5 ปกติแล้วเวลาเราเอา universe ลบ A เนี่ย universe คือทั้งหมด A คือ 2 ช่องนี้ ครับ ช่อง A เพียวกับช่องที่มี A กับ B ร่วมกัน ถ้า universe ลบ A แล้วเนี่ย แล้วเหลือ 3 5 6 7 เนี่ย แล้วข้างนอกคือมีเฉพาะแค่ 6 กับ 7 นั่นก็คือหมายถึงว่าไอ้เจ้า 3 กับ 5 เนี่ย ต้องอยู่ที่ตัว B แน่ๆครับ แบบนี้เป็น 3 กับ 5 ดังนั้นพอได้ 3 กับ 5 ปุ๊บ ก็เคลียร์ตัวของ universe ลบ A ทีนี้เรากลับมาดูที่ตัวของ A ลบ B union กับ B ลบ A 3 กับ 5 ใช้ไปแล้ว เหลือ 1 4 9 10 ชัดเจนครับ อยู่ที่ A แน่ๆ 1 4 9 10 A มีสมาชิกทั้งหมด 6 ตัว 1 4 9 10 2 8 B มีสมาชิก 4 ตัว 3 5 2 8 โจทย์ถามผลคูณคาร์เทเชียน ก็คือแค่เอาจำนวนตัวมาคูณกัน ดังนั้น 6 คูณ 4 ก็ใสๆครับ ข้อนี้ 9 คะแนน อย่าพลาดเชียวนะครับ จาก 0 กับ 9 นี่ห่างกันเยอะนะ ข้อนี้ตอบ 24 ครับ เรียบร้อย สบายๆ ดูข้อถัดไปกันครับ